โตฟาร์ม
เอารีวิวอีกขอกหนึ่งนะครับเนาะฟาร์มหนึ่งซื้อสิงโตฟาร์มครับ
สิงโตฟาร์มครับ
อ๋อสิงโตฟาร์มนะครับเนาะ
อยู่อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับเอา
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
ลูกผสม อายุ4 ปี
อายุ4 ปีนะครับเนาะ
ครับ
เปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะครับนี่
เปิด 80,000 ครับ
เปิด 80,000 พอดีราคาห้องไว้
ครับผมต่อได้ครับ
ต่อได้นิดหน่อย
ครับผม
เอา
สนใจเบอร์โทรครับเบอร์โทร
จำเบอร์โทรอะไรครับ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ เอา
เบอร์โทรครับ 082
082
372
372
3141
3141ครับเนาะ
ครับใครต้องการพ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงครับ ติดต่อเพิ่นได้เลยครับสิงโตฟาร์ม
ครับ
อยู่อำเภอสำโรงครับราคาเบาๆบ่แพงครับ
80,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
เอาเบิ่งถ่ายมันจักหน่อยก็ได้เอา งัวอันประมาณจักปีครับนี่
ว่า4 ปีครับ
งัว4 ปีพอดีนะครับเนาะ
ครับผม
เบิ่งถ่ายนะครับพกหางถ่าย งัว4 ปีความสูงกะประมาณ
160
165ถึงบ่หรือ160
165ครับ
ประมาณ165นะครับเนาะ
ครับผม
165
ครับ
อายุ4 ปี น้ำหนักก็สิถึง900บ่นี่
ประมาณ900ครับ
900 โลนะครับเนาะโอ้จัมโบ้เลยนะครับเด้อไปสิเอาไป
900 โล ยางแตกเลยเหรอครับ
คุ้มฝูงนี่ ยางแตกยางเหียเลย
เนี่ยว่า <laughs> สือไม้มายางมาใส่ยางรถใส่รถยางแตกเลยนะครับกลางทางเลยแหละ
เออ โอ้ด้านหน้าเพิ่นเอา
ครับ
งัว4 ปี
เป็นลูกเรือสตริงครับงัวตัวนี้
งาม
แม่เลยเนาะ เออ
อ๋อเป็นลูกเดอะสติง
ลูกเรือสตริงครับ
งามๆตัวนี้ เอาไปสนใจก็ติดต่อมานะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
เอาผ่านตัวนี้ไปนะครับโอเคครับ เอาราคาอีกตัวนะครับเนาะเปิด ราคาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่เนาะครับนี่
เปิดไป60,000ครับ
ตัวนี้เปิดไว้60,000ครับเนาะ
ต่อได้ สิงโตฟาร์ม
สิงโตฟาร์มอีกนะครับเนาะอีกตัวนี้ อย่าดื้ออย่าดื้อหนู
หาวแห้งครับหาวแห้ง
หาวแห้งหาวแห้ง วัยรุ่นตัวนี้จักปีนะครับนี่
เจ็ดปีพอ7 ปี
2
ปีกว่าสิเขา2
ปีกว่า
ปีครับ
ปีกว่าๆเขา2 ปีนะครับเนาะ
หัดผสมอะไรเดี๋ยว2เมีย
เอา
หัวหน่อยครับ
งัวหน่อยไปสิเอาไปคุ้มฝูงอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ
60,000 ครับ
เปิดราคาไป60,000
ครับ
โอ้ใจเย็นหนูใจเย็น วัยรุ่นใจเย็น
สิงโตฟาร์มครับ
สิงโตฟาร์มอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะเบอร์เก่านะครับเนาะเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ก็ได้
เบอร์เก่า 082ครับ
082
372
372
3141
3141
ครับ
เบอร์เก่าเอา งัวประมาณ2 ปี
2 ปีครับผสมได้แล้ว2เมียหัด
ผสมได้เดี๋ยวสองแม่กำลังหัด
กำลังหัดครับรับประกัน
ความสูงประมาณเท่าไหร่เนาะครับนี่เอาด้านหน้าเพื่อนนะครับเด้อเอา ความสูงถึง160บ่
มาไหนครับ
ประมาณ160นะครับเนาะ ใจเย็นใจเย็นเอาเบื้องด้านถ่ายเพิ่นจักหน่อย60,000ต่อรองได้นะครับเด้อ ความสูงประมาณ160
โอนโอน
ซื้อเจ้าโทนเนาะครับเนาะ เอา ดื้อแน่ตัวนี้มันหิวหยาบ่
วัยรุ่นวัยรุ่น
<laughs> ไปรุ่นใจร้อน เอา
ขอ
ขอคอกเลยก็ได้เอา ตัวนี้ก็ผ่านไปอีกแล้วครับเนาะขาว
ไปมึงขอมึงเนี่ย
ภายในคอกจังหน่อย
ขอเนี่ย
จักกับมึงไง
<laughs>
พามันไปกันมึงสหรัฐอยู่
โอเคเนาะครับเนาะ
ครับผม
เนาะโอเคครับ